แก่ขนาทวนหากไม่ทวนบ่ห้องที่ตามจองฮอด <laughs> ฮอดแล้วครับพี่น้อง
ฮอดสายฮอดสาย
ฮอดแล้วฮอดแล้วปางกูปางกู
ปางกู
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 เออ
ปางกู ปางกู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 ฮอดแล้วครับนี่ แต่ว่าเวทีเขากำลังช่าง
กำลังตั้ง
ตั้งตั้งตั้ง
เวทีเขากำลังตั้งวันแล้วมาฮอดงานแต่เช้าๆเพราะว่าย่านรถติด รถติดมายืนอยู่หน้ากล้องนี่แหละโอ้ไปยืนอย่างนี้หลังกล้องนะ
เอาละ
สวัสดีครับทุกคนนะ
สวัสดีครับ เห็นว่าง่วงไอ้กล้องง่วง
หนึ่งสองสาม
ง่ายเนาะ นี่ไม่ยังเป็นเรื่องมั่วถ่าย
แล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาจังโมงแล้วครับ ตอนนี้ยังโมงนี่
บ่มีหอดมองอยู่แดดแห้ง
ตอนนี้เวลาบ่าย 3ครับบ่าย 3เขาเล่นจังโมงก่อน3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
พอได้เป็นเลี้ยงว่า
แต่ว่าใครร่มบรรยากาศดีดี เรียนเชิญนะครับพี่น้องเมื่อแรงนี่ เมื่อแรงนี่แหละ
ผู้ใดผ่านมาทางนี้เขาสาดน้ำใส่ยัง
เขาจะมีน้ำอยู่บ่
นี่แหละน้ำเพิ่นนี่แหละตอนนี้กับแม่แล้วนี่ เขามีไผเนี่ยนี่มีไออาร์มแล้วก็
ดูดิก็มา
น้ำโอนแอนนี่บ้า
โอ้
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อยู่ทางใน
โอ้พี่น้องฮอดแล้วปางกู
ยื้อไหมร้อนไหม
โอ้ยสบาย สบายเลย
สบาย
อากาศดีมากครับ
อากาศดีมากเลยค่ะ
ดีที่ไม่เป็นลมนะครับ
โอเคฝากพี่น้องเนี่ยฝากพี่ฝากน้องเนี่ย
ฝากพี่น้องเด้อมาซอยเบิ่งกันมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้มีกลุ่มปิดพร้อมเด้ อย่าลืมซื้อบัตรนะคะผม129 บาทเช่นเคยนะคะ
ครับแล้วก็หน้างานวันนี้นะครับผมผู้ใดอยู่ไกลกับมาให้กำลังใจลูกหลานนะครับ ที่อำเภอปางกู่จังหวัดศรีสะเกษในค่ำคืนนี้ครับ
สีเกตกินกินไปไป เออ
โอเคครับผมฝากด้วยนะครับ
เขาไปหา
เข้ามาหอดแต่เร็วก่อนเนาะ เขาจะเรียนย่ามไหนล่ะพี่เอ้ย มีหมองลบหมองอยู่ใครตัวคนหลักคนใหญ่อันแถวนี้บ้านเพิ่นไก่เลี้ยงเลี้ยงเป็นแถวอยู่เนาะ บ้านไก่เลี้ยง ไป เอ้า เห็นเกือบไปวะ
เล่นมาครับ
เกือบเสียไปใส่ จะได้เสียกับโค
เอาตายแต่ผมก็ซื้อมาไหมคุณละ200เห็นไหม โอ้ย
เล่นมาครับ
หมานไปใช่หรอ
ไปทางไหนหรอ ไป
มันข้ามไปพุ่นหรอเล่นเล่นเล่น
ไป
นี่มันหมาตัวน้อย
นั่นล่ะนั่นล่ะบางนั่นล่ะ
โอ้ย
น้องไส้ เขาถามข่าว น้องไส้ สิพากันเปิดโรงพยาบาล โรงพยาบาลบอสโนต โรงพยาบาลบอสโนต บอสบิ๊ก เร็วๆ นี้ บอกเลยว่ารักษาทุกโรค เจอกันแน่ ตอนนี้ออฟฟิศโตเกียวพี่น้อง อยู่หน้าออฟฟิศโตเกียว
ได้เลยนะครับผม หากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสาน ผมว่าคำว่าวิถีชีวิตนี่มันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออิหยัง แต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายโตนะครับ สำหรับคำว่าวิถีชีวิต แต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายโตแบบเป๊ะๆ เลยครับ เพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจัก 10 เทื่อ อีก 20 เทื่อ สุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่า บ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใด บ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องราวนี้มาอีกแล้ว 20 ปี 30 ปี แต่ว่าเฮากลับมาเฮ็ดภายในปีเนี่ย มันก็ยังมีความสุขคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วบ่ได้บอกว่าให้กลับบ้านนะครับ บ่ได้บอกว่า เฮ้ย มึงบ่ต้องไปสู้ มึงบ่ต้องไปอันนั้นนี่แล้ว กลับมาอยู่บ้านดีกว่าน้องเอ้ย มันมีความสุขหลายกว่าอ้ายเอ้ย กลับมา บ่แม่นครับ แต่ละคน
บางคนก็ว่า อู้ คอนเทนต์อีหยังดอก งี่เง่า มีแต่แบบนี้เหมือนขายหน้าเจ้านายจังซี่ หรือว่าเป็นบ้าหยังคือสิเบิกดู๋แท้ หลายคนตั้งคำถามเยอะ แต่ไม่เป็นไร คอนเทนต์คือคอนเทนต์ครับพี่น้อง และถามว่าทำไมต้องเบิก อันนั้นเบิกจริงไหม เบิกจริง ถามว่าได้ไหม ได้ตัวเนาะ ผู้ใดสิเป็นบ้าไปค้าง เพียงแต่เราทำคอนเทนต์ให้หมู่เจ้าตลกโปกฮาขำๆ กันซื่อๆ อย่างวันเนี้ยตอนเนี้ยนะครับ ผมก็มาซื้ออุปกรณ์ที่นะครับ จะเอาไปทำสปริงเวย์น้ำ เฮ็ดน้ำ เฮ็ดหวดอุโมงค์น้ำให้บอสจังซี้ ผมออกมาซื้อของในสินค้าบ่อันใดอันหนึ่ง ผมซื้อตลอดเด้ โอเค
กาวด้วยมาต่อ
ต่อได้เลยนะพี่ ให้ดีต่อได้เลย จะได้ง่ายเลย ผมจะไปประกอบที่พู้นอีกเทื่อ นะครับ เพราะว่าคือเรื่องของเรื่องมันน่ะ ออกมาซื้อของบ่ซื้ออันหนึ่งกับซื้ออันหนึ่งนะครับ มันจะซื้ออย่างนี้ประจำ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าหยัง คือผมอ่ะ บ่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์ตัวนี้จังซี้นะ เบิกทุกวันไหม เบิกจริง เพราะว่าอะไร มันซื้อทุกวันก็ต้องเบิกทุกวัน ผมบ่อยากสะสมหลายมื้อ ถ้าสะสมหลายวัน ถ้าบิลหาย หรือเฮาลืมบางอันเนี่ย มันก็ไม่เป็นการดี บางทีบิลมันเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็บิลมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น บางทีเขาก็ลืม บางทีก็ถิ่มกระเกะกระกะไปจังซี้นะ ถ้าไม่มีบิลเบิกไม่ได้ ถ้าไม่มีสลิปก็เบิกไม่ได้นะ เพราะว่า